ลงจากสนามบินปุ๊บเขาไล่ขึ้นรถ
ก็เชิญขึ้นรถครับนี่เดินลากกระเป๋าเข้ามา
ครับขึ้น
โอ้โห
เป็นไรอ่ะ
เสียงล้อ
โอ้โห
เคยสับรางสูงสุดกี่คนพร้อมกันครับ
เป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นเบาหวานคนนี้
วันนี้ครับเราจะมาไขข้อข้องใจถ้าเกิดว่าญาติหรือว่าตัวเราเองเนี่ยจะบินกลับไทยพวกเราเองอ่ะที่ผ่านมาเดือนหนึ่งอ่ะก็คุยกันแล้วก็ไม่มีใครรู้แบบข้อเท็จจริงจริง
ใช่
Insight
ๆใช่วันนี้เราจะพามาดูเลยว่า
ของแท้
New Normal เนี่ยเขาจัดการเรื่องนี้ยังไง
เราก็เลยเดินทางมาที่นี่ฮะ
จอมเทียนปาล์มบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทครับผม
พัทยา
ถูกต้องเป็นหนึ่งในสถานที่กักตัว
ใช่แล้ว เรียกสั้นๆว่า SQ ย่อมาจาก State Quarantine
วันนี้เราจะมาจำลองให้ดูเลยว่าเนี่ย
ลงเครื่องบินมาปั๊บจะเกิดอะไรขึ้น
เสียตังค์ไม่เสียตังค์
เดี๋ยววันนี้รู้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับขั้นแรกครับเรียนเชิญ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
คุณ
ครับ
ครับ
หนึ่งครับคุณหนึ่งกรรมการของโรงแรม
สวัสดีครับ
เพื่อนน้องมิ้ง
ครับ ครับ
ได้ไง
ใช่ครับ
เริ่มเนี่ยเราอยากรู้ก่อนว่าตอนนี้มันมีคำว่า SQ
ครับ
ASQ
State Quarantine คือเป็นภาคของรัฐจัดการให้แขกที่มาจากต่างประเทศก็จะไม่ต้องเสียตังค์
สักกระบาทเดียวเลยนะ
สักบาทเดียวครับสักบาทเดียว
จริงเหรอ สมมติโอโต้ซังที่อยู่โอซาก้าเฮ้ยมีกิจจะต้องกลับไทยแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับ
แต่คุณพ่อผมเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นคนญี่ปุ่น 100% ครับ
100% ไหมฮะ ถ้า 100% ต้องไป AS
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้ามีเชื้อสายไทยหรือว่าถือพาสปอร์ตไทยอะฮะก็คือสามารถเป็น SQ ได้
ก็คือติดต่อทางสถานทูตได้เลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อแล้วเขาก็จะดำเนินเรื่องพอบินลงมาปุ๊บจากสนามบินก็จะมาจอดตรงนี้
ถูกต้องครับบัตร
อ๋ออย่างนี้สมมติผมอยากลองมานอนโรงแรมนี้มานานแล้วไม่มีเงินแกล้งมาจากต่างประเทศเดินพูดจีนมาเลย
เฮ้ ยนี่ถือว่ามีแผนสูงนะเนี่ย
ได้ไหมจุ๋ยฉาชอบฉาเชี่ยว
คุณน่ะต้องลองซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ลองบินไปต่างประเทศ
ใช่
อ๋อให้มันเนียน
เสร็จแล้วติดต่อสถานทูตไว้ก่อนไงพอบินกลับมาปุ๊บได้นอนโรงแรมนี้เลย
จองโรงแรมนอนง่ายกว่า
แต่ก็คือว่าลงมาปุ๊บมันก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมครับ
เขาจะ random อาจจะได้อยู่ที่กรุงเทพหรือพัทยาก็แล้วแต่ครับ
คือกลับมากะได้นอนโรงแรมเนี้ยปุ๊บไปโผล่อีกที่หนึ่งแทนถ้าเป็น SQ คือเราเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ครับเลือกไม่ได้
แต่ถ้าเป็น ASQ คือเราเลือกได้
เลือกได้ใช่ครับแต่ก็ต้องจ่ายตังค์
วันนี้เรามาดู SQ เลยดีกว่า
จำลองภาพเลย
นี่คือหน้าโรงแรมเลย
ได้ครับ
ครับผม
คนที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเขาจะนั่งรถกันมาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือจะเข้ามาตรงนี้เลย
ต้องครับ
ลงจากสนามบินปุ๊บเขาไล่ขึ้นรถ
ครับขึ้น
ก็เชิญขึ้นรถครับ
ก็จะมาจอดตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับจอดบริเวณนี้ครับ
ปึ๊บมารถเลี้ยวเข้ามาพัทยาใต้
ปึ๊บ ลงแล้วอันนั้นคือโต๊ะ
ทางทีมงานนะครับจะอยู่ด้านนู้นส่วนลูกค้าแขกครับจะอยู่ด้านนี้อ๋อครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีโต๊ะหลายโต๊ะสังเกตใช่ไหมครับข้างบนด้านซ้ายด้านขวาจริงๆ
ครับ
ครับ
ก็จะมีด้านนั้นด้วยฮะ
ด้านข้างในด้วย
ใช่ครับแต่ว่าก็
อ๋อคือปกติจะเยอะกว่านี้จริงๆเยอะกว่านี้อันนี้จำลองเฉย
จะเยอะกว่านี้ การเข้ามาก็จะมีบัตร ID card หรือพาสปอร์ตของเราอะฮะเขาก็จะเก็บไปแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพาสปอร์ตเราเลย
ๆครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ยังไม่มีตรวจอะไรใช่ไหมครับ
วันแรกยังไม่มีตรวจครับ
มาถึงปุ๊บลง
แล้วก็มาตรวจถ่ายรูปบัตร ID card ทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นห้องครับเรียงหนึ่งขึ้นห้องเลย
เจ้าหน้าที่ที่อันนี้ก็จะใส่ชุดป้องกันเต็มเหนียว
ใช่ฮะชุดหมีเลยครับ
ทางเดินทั้งหมดจะถูกกั้นไว้ทั้งหมดเลยตรงเข้าลิฟต์ขึ้นห้องอย่างเดียวเลย
อ๋อจะเป็นทางเดินเฉพาะคนกลุ่มเสี่ยง
ไป
สมมุติเราลากกระเป๋ามา
นี่เดินลากกระเป๋าเข้ามา
โอ้โหรันเวย์
ฮะ ให้เหมือนจริงนี่สมมติจริงเลย เป็นไรอ่ะ
เสียงล้อ
โอ้โห อ๋อจะมาส่งถึงลิฟต์เลยนะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนกดลิฟต์ให้แต่ละคนอยู่ชั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมขอไปเซเว่นซื้อน้ำปลาแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้เลยครับ
คือเหมือนว่าจากสนามบินปุ๊บตรงเข้าห้องอย่างเดียว
ใช่
เลย
เท่านั้น
ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในห้องก่อนไหม อ่ะตอนนี้เราอยู่หน้าห้องพักแล้วมันก็คือโรงแรมเนี่ย
อืม
<laughs> แต่เราดูตื่นเต้นเนาะ
ดูตื่นเต้น
มีความคิดบางครั้งเหมือนกันนะว่าห้องปกติกับห้องที่ใช้เป็นสถานกักตัวเหมือนกันไหมหรือว่าเขาต้องมีจัดวางอะไรแตกต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดู
นี่ครับเรามาอยู่กับพี่วิทย์นะครับพี่วิทย์
อ่า
สวัสดีครับ
เป็น Front Office Manager ครับผม
นี่ครับ
ขอให้พี่วิทย์ช่วยพาเราทัวร์ดูสักนิดหนึ่ง
ขณะถ่ายทำนี้ห้องทั้งชั้นเนี่ยครับเคยใช้แต่ทีนี้เขากักไว้ให้1 อาทิตย์ฆ่าเชื้อให้หมดสำหรับเพื่อการถ่ายทำเพราะฉะนั้นปลอดภัย
อืม จะมีอันตรายก็พวกเราเนี่ยแหละฮะ
ใช่ จอร์จต่างจากโรงแรมปกติยังไง
ต่างแรกเลยเห็นทันทีนะหน้าห้องจะมีโต๊ะวาง
เออปกติวางงี้ป่ะ
อันนี้ปกติไม่มีนะ
อันนี้เราไว้สำหรับวางอาหาร3เวลาครับเช้ากลางวันแล้วก็มื้อเย็นเวลาเราส่งอาหารนี่เราจะไม่เข้าไปส่งให้ลูกค้าโดยตรงลูกค้าเขาจะรู้เวลามารับนะครับแล้วก็จะวางหน้าห้อง
ต้องเคาะเรียกไหมฮะ
เขาจะมีเวลากำหนดเลยช่วงเช้ากลางวันเย็น7 โมงเที่ยงแล้วก็5 โมงเย็น
แล้วถ้าเกิดว่าผมตื่นบ่ายโมงเนี่ยผมกินรวบทั้งเช้าทั้งเที่ยงใช่ไหมฮะ
เช้าก็ยังอยู่
อ๋อยังตั้งอยู่ที่เดิม
เพราะใช่ในวันนั้นถ้าเกิดไม่มีมารับเราก็จะห้องนี้ผิดปกติหรืออาจไม่มีใครอยู่เราจะโทรเช็คละ
อ๋
ภายใน
อ๋อ
อ
วันแต่บางคนตื่นสายก็อาจจะวางเช้าแล้วมากลางวันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
แล้วทำไมถึงไม่เคาะอะครับ
เพราะเราเลี่ยงการสัมผัสทั้งหมดแม้กระทั่งพนักงานด้วยครับเพราะว่าผู้มากักตัวนี้เราไม่สามารถทราบได้ว่ามีเชื้อหรือเปล่าคือการที่พนักงานเราขึ้นมาบนชั้นเนี่ยทุกอย่างก็ต้องใส่ชุด
อืม
PPE ครบ
ก็คือต้องคิดถึงเคสที่แย่ที่สุดไว้ก่อนเราก็แค่ต้องป้องกันทีมงานเราด้วยใช่ไหมครับเดินมาแล้วก็ปากปากปากวาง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 
ป้องกัน ใช่ใช่แล้วเวลาเขาทานเสร็จของใช้เขาก็จะมีถุงแดงเขาก็จะมัดวางพนักงานก็จะขึ้นมาเก็บตามเวลา
แล้วถ้าเกิดว่าหิวมากเลยครับ
จริงๆนอกจากอาหาร3เวลาเนี่ยเรายังมีเมนูนอกอะครับเพิ่มขึ้นมาให้ลูกค้าที่พักเนี่ยสามารถออเดอร์สั่งเพิ่มได้ตามเวลาก็จะมีอยู่ในส่วนของแอดมินไลน์ที่เขาโต้ตอบกันจะมีเมนูอาหารที่ลูกค้าดูเป็นภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งแล้วก็จะมีธนาคารขึ้นมาส่งตามเวลา
เดี๋ยวเราไปดูห้องดีกว่า
ดูห้องพักก่อนนะครับ
นะครับ
นี่เข้าได้เลยใช่ไหม
เชิญ
ครับนั่นแหละครับน้องพักแขกทั่วไปครับ
อุ้ยห้องสวยห้องสวยกว่าตอนที่จุ้ยอยู่
ว้าว
คือพอดีน้องผมระลอกแรกเพิ่งกลับจากอเมริกามาเหมือน
เออ
อ๋อ
กัน
แล้วเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นเบาหวานคนนี้
เหรอครับ <laughs>
กักตัวกักอาหารด้วย
เป็นห้องโรงแรมปกติ
มาเพิ่มเติมในส่วนที่ผู้เข้าพักต้องอยู่กับเรา14 วันอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย
เนี่ยผมเห็นสอง
น้ำดื่ม
อ๋อ
อย่างแล้ว
เนี่ยครับอันน้ำดื่มเนี่ย
ว้าวเข้า
อ๋อ
จากปกติอันนี้เราให้ทั้งหมด4แพ็ค
มาแล้วก็จะเจอ
แล้วก็นี่ฮะถุง
จะมี
เมื่อกี้ที่
แดง
ทิชชู่
พูด
ใช่เมื่อกี้ที่เพิ่งพูดถึง
ตรง นี้สำคัญเลยสำหรับขยะแยกติดเชื้อใช่ไหมครับคือทุกอย่างที่แขกใช้เนี่ยกล่องเพราะว่าอาหารที่เราเสิร์ฟพอเขาทานเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่ถุงจะเป็นแยกต่างหากแล้วก็เป็นมัดวางไว้ที่หน้าห้องแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เรามีรถมาเข็น
ครับผม คอยมา
ชีวิตอยู่ในนี้14 วัน
14 วันก็จะมีแค่ช่วงที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเข้ามาตรวจ2 ครั้งอันนั้นอาจจะต้องโดนเรียกลงไป
แล้วเคยมีไหมแบบคนที่เข้ามาพักเครียดมากนะขอดงไปเดินเล่นหน่อย
เขาไม่อนุญาตส่วนมากจะโต้ตอบกับทางแอดมินเนี่ยนอกจากจะพูดคุยกับแขกบางทีก็จะเจอแขกลักษณะแบบเจอปัญหาอย่างเงี้ยต้องโทรไปปรึกษาเขาก็จะให้คำแนะนำทุกกลุ่มประเทศที่เข้ามานี่จะมีกลุ่มคนที่ลักษณะแบบมีปัญหาส่วนตัวมาบ้างเหมือนกันอันนี้ดูนะ
เพราะว่าเอาจริงๆมันก็เกิดภาวะเครียดได้ง่ายนะ14 วันที่อยู่ในห้องแบบไม่ออกไปไหนเลยอ่ะ
ไม่เจอใครเลย
งี้ถ้าเกิดผมให้ที่บ้านผมแบกคอมพิวเตอร์มาให้อย่างนี้ได้ไหมครับ
ของรับฝากเรารับฝากนะครับจะมีเงื่อนไขกฎเกณฑ์อยู่เหมือนกันอะไรที่ฝากขึ้นห้องได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยของใช้งานเนี่ยได้ที่จะมีข้อห้ามก็จะเป็นพวกอาหารที่ว่า อาหารแสลงเราไม่รู้อาหารที่ทานเข้าไปแล้วมันเกิดอาการป่วยเราไม่รู้สาเหตุว่ามาจากอาหารหรือว่าป่วยจากเชื้อโรคทางแพทย์เขาแนะนำมาว่าก็ไม่ควรนำมาฝาก
มีกลิ่น
ถ้ามาเป็นครอบครัวอยู่ห้องเดียวกันไหม
จับแยกครับ
แต่ถ้าเป็นเด็กๆเป็น
เด็กสามารถอยู่กับผู้ปกครองได้คือจะดูว่าลักษณะที่ผู้กักตัวไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อาจจะมีคนป่วยหรือบางคนเคยเจอเคสอย่างคุณแม่ต้องให้ลูกชายฉีดเบาหวานให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเคสจำเป็นหรือเด็กที่เด็กเล็กมากก็ต้องอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยแต่จะมีเอกสารจากทางกลาโหมครับให้เขาเซ็นรับทราบว่าเขา
อืม
เป็น
ประสงค์จะพักคู่กันด้วยเหตุผลอะไร
อีกอันหนึ่งที่เห็นเลยนะครับนี่
อันนี้ครับคู่มือ
ต้องมีคู่มือนี่มีบอกเลยนี่ชำระเงินสแกน QR code สั่งอาหารเพิ่มของฝากต้องห้าม
ครับ
อ่
นี่
เนี่ยนี่เขาจะแจ้ง
า
บอกเลยนี่อาหารไม่มีอย.เครื่องดื่มไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับผม
เลยเนี่ยครับใช่
น้ำอัดลมอย่างนี้ได้ไหม
น้ำอัดลม
อารมณ์ได้แอลกอฮอล์นั้นไม่ได้เลย
อ๋อ
แอลกอฮอล์ไม่ได้
ครับ
เอาน้ำยาล้างจานมีประโยชน์นะน้ำยาล้างจาน
อ๋อ
ไม่แต่กินไม่ได้ไง
เหรอเอาน้ำมันห้าม
โยเกิร์ต
คือเขามองว่าเสียง่ายแล้วบางทีเก็บไว้นานจนลืมกินแล้วมากินแล้วท้องเสีย
นี่ไงครับมีเวลารับฝากขึ้นห้องนะครับ8
ใช่ใช่
ถึง 11แล้วจะนำส่งตอนบ่าย
สิ่งของมีคมนี่ขนาดไหนถึงเรียกว่าคมอ่ะกุญแจรถ
กุญแจไม่เป็นไรครับน่าจะเป็นมีดหรือ
ต้องเรียกว่าแหลมเปี้ยว
อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นนะอันนี้เราจะมีไว้ให้ลูกค้าทุกห้องอะครับคือการกักตัว14วันนี้พนักงานเราไม่สามารถเข้ามาทำความสะอาดได้ลูกค้าก็ต้อง
ครับ
อ๋อ
มีส่วนที่ช่วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องกวาดหรือว่า
อ๋อ
เป็น item ที่ไม่มีทางเจอในโรงแรมแบบนี้
เออ
อีกอันหนึ่ง
อะไรฮะ
โหลดวัดอุณหภูมิ
ตัวนี้สำคัญเลยเพราะว่าจะต้องแจ้งอุณหภูมิทุกวันกับทางทีมงานแพทย์นะครับนี่ทุกเช้าก่อน8
มีให้ทุกห้อง
โมงเขาจะมีกฎระเบียบแจ้งอยู่นะครับในนี้ว่าต้องแจ้งไปที่หมายเลขอะไรอย่าง ID Line สแกน ID เข้าไปก็จะมีการพูดคุยนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยครับ
สิ่งที่ไม่ควรทำมีบอกหมดนะครับนี่ครับ item ที่จะไม่เจอในโรงแรมอีกเช่นกันครับคือน้ำยาล้างจานและนี่ครับ เขาวางไว้ให้เลย <laughs> ให้เราไว้ใช้นะครับอันนี้ก็ไว้ซักชุดชั้นในหรืออะไรอย่างนี้วางไว้ข้างใน แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นนะครับสวอปเจอปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ของทางแพทย์ประสานงานกับกลาโหมในการติดต่อโรงพยาบาลคู่ขนานที่เราดีลกันไว้ตอนแรกคือจะต้องไปรักษาต่อที่นู่นจะเช็คก่อนว่าเตียงว่างเมื่อไหร่เสร็จแล้วทีนี้ก็จะให้ทางทีมแพทย์โทรขึ้นมาแจ้งลูกค้าคือคุณก็ต้องเก็บของเตรียมเก็บของก็คือไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
แล้วก็เอาออกไปเลย
ใช่ครับ
อืมไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีก็ตามแต่ถ้าสวอปเจอปุ๊บก็คือเก็บของรอทีมแพทย์
ถูกต้องครับ ใช่ถ้าตรวจเจอตอนเช้าก็น่าเป็นช่วงเย็นล่าช้าสุดคือลักษณะว่าเตียงมันไม่พอหรือว่าโรงพยาบาลยังไม่พร้อมคู่ขนานยังพร้อมก็จะเป็นอีกวันรุ่งขึ้นแต่เขาจะไม่แจ้งลูกค้าให้ทราบล่วงหน้า
อืม
ก็แปลว่า SQ แห่งนี้แทบจะไม่มีผู้ป่วยมีแค่ผู้ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือจะค่อนข้างปลอดภัยถ้าเราเจอขึ้นมาปุ๊บห้องที่เขาพักนี่คือจะใช้ไงครับ
อืม
ตามสาธารณสุขจะต้องปิดไว้3วันก่อนที่เข้ามาเปิดใช้งานใหม่ก็ต้องมีการพ่นน้ำยาทำความสะอาด
ฆ่าเชื้อทั้งหมด
รมยาฆ่าเชื้อไว้เลย
ใช่ตั้งแต่แอร์นี่ที่ต้องล้างทุกแอร์พวกนี้
ช่องแอร์ก็ต้องล้างหมด
ใช่ใช่ทั้งหมดเราเปิดให้ทางรัฐบาลประมาณ660ห้องเราแยกเป็นตึกเนี่ย350ตึกด้านหลังเนี่ย310ห้องรวมเป็น660ห้อง
ผมถามเผื่อน้องๆดูเทปนี้แล้วก็เกิดสงสัยการที่เราจะต้องกักตัวเนี่ยเราถูกแรนดอมเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะไปที่ไหน
ถูกต้องครับ
ผมเลยจะถามเผื่อว่ามันเกรดนี้เหมือนกันหมดหรือเปล่า
แต่นโยบายการเข้ากักตัวเหมือนกันแต่ว่าในการบริการหรือว่าภายในเนี่ยอาจจะต่างกันบ้างบางที่อย่างบางที่อาจจะเรื่องอาหารบางที่เขาอาจจะไม่มีอาหารออเดอร์เพิ่ม
แต่คือขั้นต่ำเนี่ยก็คือมีแอร์น้ำไหลหลับสบายทุกที่เหมือนกัน
อันนี้สบายอยู่แล้วเหมือนกันทุกที่อันนี้ปกติ ครับของเราอาจจะพิเศษคือเห็นทะเลครับ
ใช่อันนี้กำลังจะบอกเลยว่าเป็น SQ ที่เป็น
ใช่ใช่อัน นี้พี่ขอโทษครับ
Sea View นะครั่บเป็นไง
ใช
SQ ที่มี Sea View
ต้องบอกว่าเป็นมุมที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
หน้าต่างเปิดได้ไหมครับผมเปิดได้นะครับ
เปิดได้ครับเปิดได้
ใช่ครับถ้าเปิดไม่ได้เขาเรียกกำแพงครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ครับ
ว้าวโอ้โหได้ยินเสียงคลื่นนะ
ไม่เสียงรถ
ได้ยินเสียงคลื่นเสียงคลื่นเสียงคลื่นอยู่ได้ไหม 14 วันอย่างเงี้ย
สวยสวย สบาย
เฮ้ยอาหารมาแล้ว
ไหน
อันนี้พี่เขาใส่ชุดหมีมาเลยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือพี่เขาอาจจะไม่ชินการทำงานปกติของพี่เขาเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าห้องนี้อยู่แล้ว
ใช่
เราออกไปรับแทน
นี่
อ๋อใส่รถมาเลย
นี่คือวันนี้เราจะได้กินข้าวไก่อบ
<laughs> วันนี้เป็นไก่น้ำแดง
กับพีชเหรอครับ
สลัดผัก
ให้พี่ก็สาธิตดีกว่าเพราะว่าพี่เข็นมาแล้ววางตรงนี้นะลองดูหน่อย
ให้พี่ ปกติก็จะมากัน2คนใช่ไหมครับครับผมพี่ก็จะหยิบกล่องขึ้นมา ถือด้วยมือขวามือซ้ายหยิบกล่องเล็กที่มันของทานเล่น
คือไม่ต้องขนาด
ขนม
ไม่ต้องขนาดนั้น
นั้น
แล้วก็วางลงไปบนโต๊ะเหมือนภาพที่ผมคิดไว้เลยครับพี่
อันนี้ขนมไม่เหมือนกล่องอื่นมีลูกเชอรี่ด้วยอันนั้นไม่มีอันนี้คือตามเสน่หาหรือว่า
ปกติก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อ๋อ
มาขัดว่ามันสวยงาม
แล้วก็จะเก็บไปทุกวาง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 จนครบทุกห้องทีนี้ทุกครั้งที่พี่เอาอาหารมาเสิร์ฟเนี่ยครับเขาก็จะมีของที่พี่ต้องเก็บกลับไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าคนละรอบกันครับ
รอบครับ
อ๋อคนละรอบ
เรานี่จะมีหน้าที่ส่งอาหารอย่างเดียว
ชุดนี้ร้อนไหมครับพี่
โอ้เอาการเหมือนกันครับ
เอาการนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
พี่ครับ
มากครับ
ครับพี่เขาร้อน
ทานให้อร่อยครับพี่
อะไรทานให้อร่อยอะไรของแขก
ของเรา อ่ะไปเก็บเข้าไปตายละมื้อหนึ่ง นี่ครับผมถ้าญาติจะมาส่งของ
อือหือ
ก็คือเข้าทางหน้าโรงแรมมาเขาก็จะมีทางเข้าตรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะวัดอุณหภูมิข้างหน้าก่อนใช่ไหมครับ
วัดก่อนครับแต่จะรออยู่ข้างล่างเลยนะครับจะไม่ได้ขึ้นมา
เสร็จแล้วก็
นี่เขาจะรวบมาเลยนี่เขาก็จะ list เลยว่าใครที่อยู่ห้องไหนแล้วก็ญาติเอาของมาให้ใครอะไรแบบนี้เหมือนฝากของนั่นแหละเลขที่ของกับเลขตรงนี้เขาก็จะบอกว่าอะไรต้องไปส่งที่ไหนแล้วเขาก็จะขึ้นไปแล้วก็ขึ้นลิฟต์แล้วไปวางหน้าห้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ของนี่ก็คือว่าจะต้องเปิดเช็คทุกอันหรือเปล่า
เปิดครับเจ้าหน้าที่จะโทรไปถามแขกก่อนครับว่ามีพัสดุนะคะขออนุญาตเปิดกล่องดูแล้วก็ปิดให้เขาเหมือนเดิมเพราะเรากลัวว่าบางทีอาจจะมีของสด
ของต้องห้าม
ขีปนาวุธ
อ่าครับ
ยุทโธปกรณ์แบบนี้
ก็
ไม่น่าใส่กล่องมาได้อะ
เสี่ยงอยู่ครับเสี่ยงอยู่
ถ้ามาตอนบ่าย
ก็จะต้องเป็นอีกวันหนึ่งครับ
เขาฝากไว้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แปลว่าเวลาที่จะฝากได้คือ 8
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 11 โมงครับ
อ๋อ
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาทำงานทุกอย่างเขามีสเกจดูเป็นรอบบางคนเขาอาจจะแบบเฮ้ยมาตอนบ่ายมาเลยเวลาแล้วจะหูฉันตีรถมาตั้ง2 ชั่วโมงทำไมไม่ให้ก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วถ้าเขาเนี่ยก็ต้องขึ้นไปเสี่ยงทุกรอบทุกรอบทีละ600ห้องเนี่ยก็ไม่ไหว
ใช่
บางอย่างมันก็หยวนไม่ได้
แล้วก็ของจะนำส่งเข้าไปแต่ละห้องตอนช่วงเวลาบ่าย
คือมันค่อนข้างไกลครับจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบน
เราเดินทางนานหน่อย
ใช่ใช้เวลาหน่อย
ครับผม ไป
ไปเข็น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 ไปส่ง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 
ไปครับไป
นี่คือห้องปฏิบัติการครับ
ที่บอกว่าคุยเป็นเพื่อนในทุกอย่างอยู่ในนี้
ใช่ ห้องคลายทุกข์
จริงๆจะบอกอย่างนั้นก็ได้นะ
ก็ได้ครับก็ได้
แต่ว่าไม่ได้หมายถึงส้วมอ่ะคนพักบางทีมันเกิดความเครียดไง
ใช่ครับก็ต้องอยากมีคนคุยเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดเลยทีมงานคุณภาพฮะ
ใช่อยู่คนเดียว
ทีมงานครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ผม
ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ก็ทั้งจดออเดอร์ทั้งแจ้งผู้ที่เข้าพัก
ประสานงาน
ครับทุกอย่างมันเหมือนหัวสมองเลยครับคุยกับแขกโดยตรงแขกต้องการอะไรตั้งแต่แบบไม้จิ้มฟันโทรศัพท์แล็ปท็อปก็ยังมีฮะ
เคยเจอเหตุการณ์แบบแปลกๆไหมฮะแบบ
แปลกๆแล้วฮะแปลกๆมีไหมพี่เอ
ส่วนใหญ่จะมีบ่อยมากก็คือญาติเสียเราก็ร้องไห้จะแบบโทรมาปรับทุกข์อยากกลับบ้าน ซึ่งทางน้องๆทางแอดมินเนี่ยก็จะช่วยในการพยายามคุยมีพวงมาลัยไหมอยากจะไหว้อะไรไหมก็จะช่วยหาพวงมาลัยหาดอกไม้ ซึ่งอาจจะแนะนำให้เขาเปิดหน้าต่าง แล้วก็ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นึกถึงทางบ้าน แล้วก็อยากได้อะไรแล้วก็จะจัดหาให้ ส่วนใหญ่จะดีขึ้นบางครั้งหลังจากนั้นก็จะโทรมาบอกว่าอยากให้แอดมินไปเดินช้อปปิ้งให้เดินผ่านมือถือไปเซ็นทรัลแล้วก็อยากซื้อรองเท้าถุงน่องจะซื้อเครื่องสำอาง
แล้วเราเปิด
เปิด FaceTime
เปิด FaceTime เลยค่ะ
ให้เขาดูเหมือนเขาได้เดินเองอย่างนี้
ใช่ค่ะ ทางแอดมินก็จะรูดบัตรให้รองเท้าไซส์นี้ซึ่งเขาจะคุยกับพนักงานขายเอง happy กลับมาก็โอเคจบ
ได้ช็อปแล้ว
ได้ช็อปสบายใจ
แล้วเห็นบอกว่าเงินนี่อาจจะต้องเอามาฝากไว้ก่อนใช่ไหมครับตอน
ใช่ฝากเอาไว้ที่นี่เป็นธนาคารให้บางอย่าง
คือสำรองมาก่อนเลยก้อนหนึ่งไว้ที่นี่ลูกค้า
ใช่ค่ะแต่วันสุดท้ายเนี่ยที่เขาออกเนี่ยเราก็จะคืนเป็นเงินสด
คืนครบไหมฮะ
ใส่
แล้วอย่างนี้มีลูกค้ามาจีบบ้างไหมครับผู้เข้าพัก
อ๋อจะบอกว่ามีเยอะมากล่าสุดก็มีลูกค้าจากลำพูนบ้านแล้วก็ยังโทรคุย
มีเนาะต้องมี
ก็เหมือนเพื่อนกันแล้ว
บางทีก็ได้แบบคุณป้าคุณลุงอะค่ะเขาเรียกผูกพันเหมือนลูก กลับไปใต้กลับไปยะลาก็ยังแบบส่งขนมส่งอะไรมาให้ค่ะ
อย่างนี้พี่ๆนี่เคยสับรางสูงสุดกี่คนพร้อมกันครับ
ก็ประมาณ2 คน 3 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะได้ทั่วถึงหน่อย
เท่าที่ฟังผมรู้สึกว่าพวกพี่ต้องใช้จิตวิทยาระดับหนึ่งเลยนะเวลาคุย
แล้วต้อง positive มากนะ
ก็เลยอยากรู้ว่าก่อนที่จะเกิดสภาวะเนี่ยครับพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไร
อ๋อพวกพี่เป็นเซลล์เนี่ย3 คนเนี่ยเซลล์
อ๋อก็คือมีวาทศิลป์อยู่แล้ว
คือไม่เกี่ยวกันเลย
ค่ะเป็นเซลล์
อ๋อ
คนคุยเก่ง
แล้วก็จะมีน้องก็จะมีแคชเชียร์จะมีโอเปอเรเตอร์
ก็คือผันตัวเองมาทำงานตรงนี้แทน
ใช่จะอาศัยพวกพี่ๆที่ว่าเป็นเซลล์อยู่แล้วน้องๆก็จะดูวิธีการคุย
อย่างนี้พี่ต้องทำงานกี่ชั่วโมงต่อวันครับเนี่ย
จริงๆโรงแรมก็จะ fix ให้เราทำประมาณ9 ชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ12
เวลาจะแลบๆกัน
ใช่ค่ะก็มีน้องเข้า7 โมงคนเข้า9 โมงก็ไปออกทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม
ก็คือจะมี standby ตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้ว
ไม่ถึง24 ชั่วโมงค่ะ
ไม่ถึง 24
ก็แปลว่าจะมีทีมคนคุยตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงดึกสุดเท่าไหร่ครับ
ไลน์กลุ่มเราจะปิดประมาณ2 ทุ่มแต่ถ้าไลน์ Official เนี่ยถ้าบางทีเรากลับบ้านแล้วมัน pop up ขึ้นมาแล้วก็ช่วยตอบให้
คือบางทีมันนอกเหนือจากเรื่องงานแล้วแหละเป็นเรื่องจิตใจ
อืม
ใช่ใช่
กันแล้วแหละ อืม
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ได้ข้อมูลนะฮะมีทีมปรับทุกข์เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังแล้วรู้สึกดี
แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาจำลองกันครับว่าขั้นตอนการสวอปของผู้ที่มาพักเนี่ยถึงวันนัดลงมาปุ๊บจะต้องมาพบแพทย์สวัสดีครับ
ก็
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรครับผม
สุปราณีนะคะก็เป็นพยาบาลประจำ
พี่สุปราณี
State Quarantine ของโรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชพัทยานะคะผู้ที่มากักตัวเนี่ยกักตัว 15 วันใช่ไหมคะเขาก็จะมีการ swab 2 ครั้งจะนัด swab เนี่ยวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ของการกักตัว แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยประมาณวันที่ 11 ของการกักตัวค่ะพอถึงวันที่เราจะนัด swab ตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมีการนัดหมายกับผู้ที่อยู่บนห้องพักก่อนให้เขามีการเตรียมตัวพอถึงเวลาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะโทรตามลงมาพอลงมาปุ๊บเขาก็จะลงมาตามลิฟต์แล้วก็เดินมาตามทางที่เราจัดเตรียมไว้เราก็จะมีการตรวจสอบชื่อเพื่อความถูกต้องพอยืนยันตัวแล้วเราก็จะให้พามานั่งโต๊ะตรงนี้เพื่อพบแพทย์นะคะ
ครับ
เพราะว่าการที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยเราไม่มีโอกาสเจอหน้าเจอตาเขาตอนนี้ก็จะเป็นโชคดีที่ว่าแพทย์กับผู้ที่มีโรคประจำตัวก็จะได้พบหน้ากันแล้วก็มีอาการผิดปกติอะไรก็สามารถแจ้งแพทย์ได้เลยวัดความดันต้องการอะไรมีอาการผิดปกติยังไงสามารถแจ้งแพทย์ได้แพทย์ตรวจแล้วเราก็จะไปถึงจุดสวอป
ก็จะนั่งคุยกันเลยใช่ไหมครับตามปกติ
ตรงนี้ก็นั่งคุยสักถามอาการ
อ๋อ
เป็นไงเครียดหรือเปล่าทานได้ไหมถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคประจำตัวความดันเงี้ยค่ะเราก็จะมีวัดความดันถ้ามีอาการผิดปกติต้องถามว่าเดิมคนไข้มียารับประทานอยู่หรือเปล่าถ้ามีเราก็ต้องสังเกตอาการต่อถ้าปกติเราก็ค่อยติดตามกันทีหลังถ้าผิดปกติบางทีแพทย์ก็จะเพิ่มยาให้
ก็คือตรงนี้สามารถจ่ายยาที่เขาเป็นโรคอยู่ได้เลยใช่ไหมครับหรือยังไง
ก็จะมีต้องให้ผ่านทางแพทย์เป็นคนพิจารณาว่าจะเพิ่มอะไรแล้วเราต้องรู้ด้วยขั้นต้นว่าเขามียาประจำอะไรอยู่หรือบ้าง
อ๋อ อ่า
พอผ่านตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะผ่านไปถึงโต๊ะที่สวอปค่ะเราก็จะมีทางเดินเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราพาไปนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราเตรียมไว้ตรงนี้แล้ว
นี่ก็พามา ค่ะผู้ที่รับการสวอปนั่งได้เลยค่ะ
นั่งนะครับ
อ้าวนั่งเลยเหรอครับ
นั่งเลยครับ
เชิญครับ
อันนี้คือเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วเรามีกัน3คนแต่เราจะไม่สวอปทุกคนเพราะว่าจะเหนื่อยพี่ๆเขาโอ้เขาจะยิ่งเสี่ยงโอ้น้อยออกสวอปมา
จังหวะนี้ เครียดกว่าโอน้อยออกขับรถไหม
ไม่เคยตรวจไข้หวัดใหญ่กันหรือ
ไม่เคย
อ่ะงั้นลองเพื่อน
ไม่ลอง
อ่ะโอ้น้อยออกสวอปออกปุ๊บคนเดียวสวอปเลย
โดนเลยนะ
1 กับ 2ดูซิจะทำผิดกันไหมโอ้น้
น้อย
อยสวอป
รายการ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เป็นเลข3กับ4 3กับ4
มือมันทำยากไงมือมันทำยากไง เชิญผู้
ไม่เคยโดนด้วย
นั่งเลยครับผม
เชิญครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้จริงๆเนี่ยมีคนอาจจะสับสนนะครับคุณพี่พยาบาลบอกว่าทั้งหมด15วันเนี่ยจริงๆวันที่เข้ามาพักวันแรกเนี่ยเขาไม่นับเป็นวันที่1นะเขานับเป็นวันที่0เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณ15วันคุณพี่มาแล้วขึ้นเขียงแล้วครับผมสวัสดีครับผม
ไอตัวสวอปเนี่ยเราจะทำ2ที่เนาะอันแรกเราก็จะแหย่เข้าจมูกก่อนก็แหย่เข้าไปตามกีบลึกขนาดนี้ 3-5 วินาทีนะแล้วอีกอันหนึ่งคือเก็บที่คอนะ
แหย่เข้าในคอ
ช่วงที่แหย่เราอาจจะกั้นหายใจช่วยหรือว่าแบบอาจจะมีไออะไรก็พยายามกัน
ก็ไอให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับ
พอเราแหย่เสร็จปั๊บเราก็จะใส่ตัว media ตัวนี้ด้วย
อ๋อเพื่อไปตรวจใช่ไหม
ใช่เพื่อไปตรวจแต่นี้เราทำ sample ให้ดู
สู้ๆนะเพื่อน
อันนี้แหย่จมูกนะครับ
หน้าตาดูสบายนะเพื่อน
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเขาเข้าไปปั่นอยู่ในจมูกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
มีคนบอกว่าเหมือนวาซาบิเหมือนจริง
อีกอันนึงคือเข้าคอนะครับ
เข้าคอต้องทำไงครับ
กว้างๆแล้วการหายใจเนี่ยอันนี้มันจะไอได้
เดี๋ยวนะครับ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนี่ถือว่าเพื่อนผมเก่งมากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไอไม่อะไรเลย
สุดยอดคนมนุษย์
ตบมือทำไม
ขอบคุณพี่เขาก่อน
ขอบคุณครับผม
เป็นไงรู้สึกไง
เหมือนกินทาโกะวาสาเพื่อนเรากินแล้วกึกเนี่ย
มันนิดเดียวใช่ไหม
ลองไหม
ไม่ลอง
จริงๆอ่ะมันคือการตรวจปกติแหละครับอย่าเอามันมาเป็น factor หนึ่งที่ทำให้เรากลัวว่าเฮ้ยเราไม่อยากตรวจมีอีกเยอะแยะมากมายที่เราควรจะกลัว การตรวจมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
คุณเสี่ยงแล้วคุณไม่ตรวจอันนี้น่ากลัว
ใช่
อันนี้พอตรวจเสร็จปุ๊บก็รอผลตรวจ1วันนะครับเสร็จแล้วก็คือว่าเขาจะไม่มีการกระโตกกระตากห้ามบอกใครคือปุ๊บขึ้นไปบนห้องนั่งรอผลคือมีบางคนก็กระวนกระวายอยากรู้ผลถามไปในไลน์กลุ่มเขาจะยังไม่ตอบเขาจะรอวันรุ่งขึ้นแล้วเขาก็จะบอก1ชั่วโมงล่วงหน้า
ก่อนที่จะพาตัวไปโรงพยาบาล
ใช่ครับ
เพราะว่าการ panic
อ๋อแล้วก็จะมีรถมารับที่นี่เลย
เก็บของปุ๊บแล้วก็ไปเลย
น่าจะเห็นภาพนะ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่คนมีข้อสงสัยอยากถามอะไรเยอะตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่ตอบโจทย์หลายๆคนการกักตัวเป็นยังไงที่แท้จริงเฮ้ยถ้าเกิดจำเป็นจะต้องบินจริงๆควรทำตัวยังไง
และตอนนี้ครับเรามาอยู่กับท่านพันเอกดนัยกฤษศรีธนายุวศิลป์นะครับผู้บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการเข้ามากำกับดูแล State Quarantine ของโรงแรมนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าท่านรองเล็กแล้วกัน
ได้ครับ
ผมบทบาทของหน่วยงานท่านทำอะไรบ้างครับ
ถ้าบทบาทของหน่วยงานผมจะเป็นฝ่ายอำนวยการก็จะมีการอำนวยการประสานงานกำกับดูแลและก็สั่งการดำเนินการเป็นไปตามมาตรการที่กรมควบคุมโรคกำหนดเพื่อให้ผู้เข้าพักปราศจากโรคหรือไม่มีโรคส่วนรักษาความปลอดภัยกำกับดูแลว่าไม่ให้มีการออกมาเพ่นพ่านหรือไปเข้าห้องโน้นห้องนี้มีการส่งของให้แก่กันในส่วนของทีมพยาบาลเราก็จะประสานงานทุกวันว่ามีใครป่วยไหมเครียดไหมในส่วนของโรงแรมเราก็จะดูเรื่องอาหารในส่วนของผมก็รวบรวมข้อมูลจากทุกฝ่ายมาจัดประชุมเพื่อหาทางแก้ไขต่อไปครับ
เคยมีเคสแปลกๆหรือหนักๆบ้างไหมครับแบบว่าผู้กักตัวไม่ยอมอยู่ในห้องเลย
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มของที่เป็นติดสุราเรื้อรังติดบุหรี่เรื้อรังเนี่ยถ้าไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยจะทนไม่ไหวเลยอีกกรณีคือจิตเวชเห็นภาพหลอนอะไรพวกนี้ก็จะทนไม่ได้ทางเราก็จะให้นักจิตเวชเข้ามาวิเคราะห์ดูว่าจะอยู่ state ไหวไหมถ้าไม่ไหวเราก็ส่งไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม
เรียกว่าต้องคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่
หลายๆอย่างให้ทั้งหมด
จริงโหแน่นอนปัญหามันหลายอย่างแค่คนธรรมดาก็แย่แล้ว
ใช่
แล้วยิ่งแบบว่าจิตเวชด้วยอะไรเงี้ย
กรณีใกล้ครบ 14 วันแล้วทาง State Quarantine ก็จะสอบถามแต่ละคนว่าท่านประสงค์จะเดินทางกลับบ้านอย่างไรอย่างเช่นเดินทางโดยรถที่ทางราชการจัดให้ไปลงโคราชก็ไปส่งที่ศาลากลาง
แต่ถ้าในกรุงเทพอะครับ
ถ้าในกรุงเทพก็ส่งที่กรมการขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรกรุงเทพกับนนทบุรีที่เดียวกันแต่ไม่ส่งกลางทางแน่นอน
<laughs> กลางทางด่วนนี้
ไม่มีส่งกลางทางทางเราก็จะแจ้งไปว่าจังหวัดไหนบ้างไปลงที่ไหน ญาติมารับที่ State Quarantine ก็ได้เราจะทำเป็น Google Form หรือเป็นแบบฟอร์มให้เลือกว่า
ความประสงค์
ไปรถรัฐบาลหรือจะให้ญาติมารับหรือจะกลับเองมีอยู่3 choice ในกรณีที่ญาติมารับก็คือรับจาก State Quarantine เลยแล้วก็กลับไปถึงบ้านได้เลยแต่ถ้ากลับเองโดยรถประจำทางหรือกลับได้เลยครับเราเริ่มปล่อยตั้งแต่ประมาณ6 โมงเป็นต้นไป
อย่างนี้ต้องมีเอกสารอะไรยืนยันไหมครับว่าผ่านการกักตัวมาแล้วนะ14 วันครบถ้วน
กรณีต้องออกจาก State Quarantine ครบ 14 วันจะมีหนังสือรับรองให้สำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วไปอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะเป็นผู้ออกหนังสือรับรองให้ทุกท่านที่กลับถึงบ้านแล้วควรจะอยู่ห่างจากบุคคลในครอบครัวโดยเฉพาะคนป่วยคนชราการกินอยู่ก็แยกอีก 14 วันการไว้อีกชั้นหนึ่งครับหลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนถ้าต้องออกไปก็ให้สวมหน้ากากทุกครั้งแม้แต่อยู่ในบ้านในกรณีถ้าตัวเองมีอาการติดเชื้อโควิดไข้ขึ้นเกิน 37.5 ขึ้นไปลิ้นไม่รับรสหรือจมูกไม่ได้กลิ่นไอแห้งประสานกับโรงพยาบาลในพื้นที่หรือโทร 1422 ได้ตลอดครับคนที่จะต้องมาเข้า State Quarantine ก็ขอให้เชื่อมั่นในการดำเนินการของ State Quarantine จะดำเนินการตามมาตรการที่กรมควบคุมโรคกำหนดครับเพราะนั้นก็มั่นใจได้ 100%
ขอแค่เราทำตามสิ่งที่เขากำหนดไว้ให้
ครับ
รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน 100%
ครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลท่านเป็นอย่างดีครับ
ครับผม
ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลจากท่านรองเล็กมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ท้ายสุดถ้าเกิดสมมุติว่าหมดสถานการณ์เราจะกลับมาเปิดปกติเห็นว่าทางรัฐบาลเขามีตราสัญลักษณ์บางอย่างมาให้
SHA ใช่ไหมฮะคือตราจากททท.ฮะร่วมกับสาธารณสุขการควบคุมโรคเขาจะมีการมาตรวจโรงแรมหรือร้านอาหารต่างๆมีมาตรฐานพอไหมสะอาดพอหรือเปล่าเขามาตรวจแล้วเราผ่านก็สามารถเอาตราเนี้ยไปยืนยันได้ลงได้ทางเว็บไซต์หรือที่โรงแรมเลยก็ได้
อันนี้ก็คือตราเพื่อผู้บริโภคเลยแหละ
ครับผม
ว่าถ้าเห็นตราเนี้ยไว้ใจได้แล้ว
จะไปกินข้าวที่ไหนจะไปพักโรงแรมไหนก็มองหาตรานี้ไว้นะครับแล้วสำหรับ State Quarantine นี้
คร่าวๆอาจจะเปลี่ยนเป็น ALQ แทนซึ่งมันเป็น Alternative Local Stay ครับเป็นที่สำหรับชุมชนและจะไม่ได้ทางรัฐบาลเป็นคนเกี่ยวข้องนะครับ
เราก็รอติดตามข่าวไปหลังจากเทป on อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเป็นอย่างเดิมอยู่ก็ได้
ใช่ขอย้ำอีกทีว่าเทปนี้คือถ่ายมกรา 2564
เทปนี้ทำให้ผมซึ้งใจอย่างนะคือรู้สึกว่าสิ่งสำคัญของสถานกักตัวอย่างหนึ่งเนี่ยคือใจเขาใจเรามาตรการบางอย่างที่ทางโรงแรมตั้งขึ้นมาเนี่ยแหกง่ายตอนกลางคืนไม่มีใครมาคุมคุณ24 ชั่วโมงคุณอาจจะเปิดประตูห้องมาไม่มีใครรู้หรือแม้กระทั่งพวกพี่ๆแอดมินการที่เขาจะพยายามพูดคุยกับคนอื่นได้แบบนั้นอ่ะเขาก็ต้องรู้ว่าคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยต้องการอะไร
เขาต้องอยู่กับความเครียด
ใช่
อันนี้มันไม่ใช่แค่ภาพของข้างในโรงแรมที่เราเห็นแล้วอย่าไปกลัวการตรวจโควิดกลัวตัวเองเป็นคลัสเตอร์ดีกว่ามันต้องเป็นความรับผิดชอบต่อสาธารณะร่วม
ขอถามเพิ่มอีกคำเดียวครับถ้าสถานการณ์โควิดหมดไปเนี่ยฮะทางโรงแรมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่เราได้บทเรียนจากคราวนี้มาจะได้เป็น New World Normal ของ
ใช่ของโรงแรม
ว่าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะครับมาตรการการควบคุมความปลอดภัยอาจจะมีเจลล้างมือตลอดเวลา รักษาความสะอาดมากขึ้น ห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำจะ clean มากขึ้น จากที่ clean อยู่แล้วแอดมินเนี่ยอาจจะยังคงอยู่ด้วยซ้ำเพื่อที่จะได้มีการ contact กับลูกค้าได้สะดวกขึ้น
ก็ขอขอบคุณทางโรงแรมจอมเทียนนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าอยากมาพักที่นี่จะต้องทำยังไงครับผม
จอง
มาได้เลยครับ
จองมาได้เลยนะครับหรืออยากไปโรงแรมอื่นในเครือได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับมีที่ภูเก็ตครับที่กรุงเทพครับภูเก็ตเกรซแลนด์นะครับกรุงเทพก็มีรัตนโกสินทร์โรยัลเบนจาแล้วก็โรงแรมนานาครับ
ครับผม
เกรซโฮเทลครับผม
อ๋อเยอะอยู่เยอะอยู่
ก็จะเป็นเครือก็สามารถมั่นใจได้เรื่องความสะอาดความปลอดภัยไปได้เลย
ขอบคุณคุณหนึ่งด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ความรู้
ขอบคุณท่านอื่นๆด้วยนะครับฝากขอบคุณไปแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับที่ให้ทุนเรามาพาเรามาดูที่ดีๆอย่างนี้ขั้นตอนต่างๆว่ามีความปลอดภัยยังไง
Stay safe นะครับทุกท่านๆสู้ๆไป
ล้างมือบ่อย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมการผลิตสื่อรณรงค์คนไทยห่างไกลโควิด
Premiere Twitch Dropsop.